สวัสดีครับพบกับผมพี่เสือ Tiger Used Car เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดอะไรทุกอย่างกดให้หมดมีดาวส่งดาวมีหัวใจส่งหัวใจนะครับมาแล้ววันนี้กับตัวนี้ Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด Minor Change แล้วนะครับกระจังหน้าเป็น Minor Change แล้วนะครับกระจังหน้าเป็น Minor Change แล้วปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรสีขาวสีขาวสีขาวใครหาขาวอยู่มาเอาไปใครหาขาวอยู่มาจัดไป ใครหาขาวอยู่มาจัดได้ นะครับมาแล้วนะมาแล้วจ้าพี่เสือมาแล้ว นะพี่เสือมาแล้วนะครับอย่าพลาดโอกาสซื้อรถไปนะครับอย่าพลาดซื้อโอกาสซื้อรถไปหน้าเดิมหลังเดิมเดี๋ยวมาเติมมาดูว่าเติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะครับ อี เก้า เอ เก้า เอ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า แถวภาษาบ้านคือว่าเติมได้หมด ไม่ต้องกลัว นี่ดูผมยกเขาเรียกว่าอะไรนะ ยก ตัวปูรอออกหมดยกเบาะยกอะไรหมดวันนี้ผมจะเปิดให้มาดูกันจะๆว่ารถท้ายเดิมเป็นยังไงพี่ดูนี่นะเห็นไหมจะมีรอยปุ่มรอยอาร์ตนะครับมีรอยปุ่มรอยอาร์ตทุกคันถ้าเป็นรถติดแก๊สมานะครับจะมีตัวเจาะตรงนี้ตัวเจาะตรงนู้นตัวเจาะตรงนู้นนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือมาสอนด้วยว่ารถติดแก๊สไม่ติดแก๊สดูแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะ นะครับไม่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเดี๋ยวเปิดราคากันเลยดีกว่าสีขาวรถสวยมาก สีขาวรถสวยมากปี สองพันสิบเจ็ด ขายที่ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับโปรโมชั่นเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องเครดิตดีจัดเต็มไม่ต้องค้ำรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่นไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เอาซี Honda City ปี สิบเจ็ด สีขาว Minor Change แล้วไปผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทปะ จัดให้เอาไปผ่อนเดือน เจ็ดพัน กว่าบาทไม่ข้าม แปดพัน นะผมทำให้คันนี้ผ่อนไม่ข้าม แปดพัน อยากได้ไหม ถ้าอยากได้ add ไลน์แล้วทักมา add ไลน์แล้วทักมา ไลน์ แอด Tiger Used Car Facebook Tiger Used Car YouTube Tiger Used Car นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 คันนี้ผ่อนไม่ข้าม แปดพัน ออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องนะครับออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องเอายังไม่เปิดห้องเครื่องให้ดู ลืม หน้าเดิมนะ นะครับดูนี่ นะครับนี่ น็อตหน้าเดิมนะครับเนี่ย น็อตหน้าเดิมนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนไม่ข้ามพันผ่อนไม่ข้าม แปดพัน เจ็ดพัน กว่าบาทออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นย้ำคำเดียวคำเดิมพูดมาสม่ำเสมอพูดมาทุกปีพูดมาทุกร้อยรอบ ส่งฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทย ไม่ต้องกลัว ขออย่างเดียวเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ เชื่อใจกันไว้ใจกัน add ไลน์แล้วจองมา add ไลน์แล้วจองมา ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอน ใน Facebook ผมดูในเพจผมได้ ไม่มีใครเคยผิดหวัง ไป test รถกัน ไป นะครับ กับตัวนี้ Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด สวยๆเลยสีขาว โอ้โห ไม่ไม่ตรงนู้นเลยปิดตรงนู้นเลย เอื้อมไม่ไหว นะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นกิโลเมตรนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นกิโลเมตร ไมล์เจ็ดหมื่นกิโลเมตร พวงมาลัยสามก้านนะครับพวงมาลัยสามก้าน ภายในเป็นเบาะดังหนังดำนะครับไอ้เบาะดำนะครับ เบาะผ้าสีดำและดูมีแอร์เขาเรียกว่า สล็อตแอร์สี่ช่องนะครับ มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะครับ มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ครบถ้วนสมบูรณ์ความจะไปกันเลยนะ test รถแล้วไปเลยครับ โอ้โห City นี่เร็วเหมือนกันนะ เร็วเหมือนกันนะ เร็วเหมือนกันนะครับ ถ้าใคร นะครับ ถ้าเกิดคันนี้นะครับก็มันเป็นตัว S นะครับ มันไม่มีกล้องหลังนะครับ แต่ว่าผมมีทางออกให้ลูกค้านะครับ ถ้าคุณไม่คุณไม่มีกล้องหลังใช่ไหมแล้วอยากได้กล้องหลังคุณก็ติดเพิ่มเอา จากตัว V บางคนบางท่านบอกว่าอยากได้ตัว V Plus V Plus ขายราคาราคาไปประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า แพงกว่าตัวนี้ประมาณสักหกเจ็ดหมื่นแต่ผมถามพี่หน่อย ถ้าพี่เอา V Plus แล้วเปลี่ยนไอเนี่ยเขาเรียกว่านะ จอ Android หมื่นหนึ่งหมื่นบาท ได้กล้องหลังได้เซ็นเซอร์หมื่นเดียวเอง จะไปซื้อแพงกว่าห้าหกหมื่นทำไม ในเมื่อก็ได้ได้ใช้งานใช้งานเหมือนกัน ถูกไหมครับ เนี่ยนี่คือผมมาตอบโจทย์ให้นะครับ ถ้าเกิดไม่กลัวไม่มีกล้องหลังก็เปลี่ยนจอ Android ซะนะครับ ไม่ใช่ปัญหาออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากแต่งหมดซื้อขายได้อยู่แล้วพี่ขอแค่ไม่ติดแบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ และดูตัวนะครับพอรถมันเป็นตัวเดียวกันมันต่างแค่ออปชั่นเฉยๆนะครับอ่ะ test รถแล้วนะ นะครับ ไม่หลุดโค้ง นะครับอ่ะ วอร์มยางเสร็จแล้วไป โอ้โหหลังติดเบาะหลังติดเบาะ นี่โอ้โหเร็วคันนี้เอาเรื่อง นึกว่าเฟอร์รารี่ซิตี้นะเนี่ย ซิตี้นะเนี่ยไม่ใช่เฟอร์รารี่โอ้โห ตากล้องผมหลังติดเบาะคิดดู ผมมองจากกล้องหลังโอ้โหเร็วอะไรขนาดนั้น นะครับอ่ามาดูดูเขาเรียกว่าสมรรถนะช่วงเข้าโค้งหน่อยนะนะครับ ก็แน่นนะอันนี้ลูกระนาดนะเหยียบใส่นะ ไม่ต้องเบรก นะครับก็ โอเคนะครับไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ นะครับก็ถือว่าใช้ได้ อยู่ในสถานการณ์สภาพที่ผมว่าค่อนข้างจะโอเคแล้วก็สภาพค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะ นะค่อนข้างจะสมบูรณ์ นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวเนอร์ อือหือ ปี สิบเจ็ด minor change แล้วนะ สี่สองเก้า เมาได้เลยครับ ผ่อนไม่ข้าม แปดพัน นะ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น โอ้ขับขับสนุกมากเลยคันนี้ โอ้ขับดีมาก โอ้ขับสนุกจริงๆ โอ้ใครใครพลาดนะครับ โอ้ซิตี้นะ ขับสนุกนะ minor change นะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ โอ้โห เยี่ยม รักเลย เห็นแล้วก็รักเลย บอกเลยเห็นแล้วก็รักเลย อือหือสุดยอด ขับดีนะครับ ใครอยากได้คันนี้ก็ลอง add ไลน์แล้วทักมานะครับ add ไลน์มาทักมาหาพี่เสือนะครับ add ไลน์ทักมาหาพี่เสือนะครับ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากแต่งหมดซื้อขายได้นะครับ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับนะครับ ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กับตัวนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด ก็มีนะ สิบเจ็ด สิบแปด ผมมีหมดนะครับ สิบเจ็ด ผมขาย สี่สองเก้า นะครับ add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมา ไลน์ แอท TigerUsedCars เฟซบุ๊ก TigerUsedCars ไมล์ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตร ออกรถง่าย ไม่ยุ่งยากต่างจังหวัด ซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้น add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมา add ไลน์ใต้ลิงก์ทักมา เฟซบุ๊ก TigerUsedCars YouTube TigerUsedCars ไลน์ แอท TigerUsedCars หรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผม ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก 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 สำหรับวันนี้ผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ